แกะออกจากโมลกันเลยค่ะ สวยมากเลย ฉีดแบบนี้ค่ะ ไปเลยอ่า สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาสาธิตวิธีการทำสบู่กลีเซอรีนสูตรน้ำผึ้งกันค่ะ ซึ่งสูตรในวันนี้นะคะเราจะใช้เบสสบู่กลีเซอรีนค่ะแบบก้อนนี้นะคะ สำหรับสูตรในวันนี้นะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยก็จะสามารถใช้ชำระล้างนะคะอาบสะอาดนะคะอาบผิวกายผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ผิวไม่แห้งนะคะแล้วก็ไม่แห้งตึงนุ่มเนียนด้วยนะคะด้วยน้ำผึ้งธรรมชาติของเรานั่นเองนะคะ แล้วสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันมากนะคะแล้วก็อยากจะทำกันเยอะด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะไปชมวัตถุดิบอุปกรณ์กันเลยค่ะมาดูวัตถุดิบอุปกรณ์กันเลยนะคะชุดทำสบู่กลีเซอรีนนะคะสูตรน้ำผึ้งนะคะเป็นเป็นสูตรที่ เพื่อนๆนะคะที่ add ไลน์เข้ามาเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะว่าอยากจะทำสูตรนี้นะคะอยากจะลองทำว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะวันนี้บ้านสบู่ช่อผกาก็มีโอกาสได้จัดเซตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ อ่ามาดูนี่เลยส่วนประกอบในชุดก็จะมีหนึ่งเบสสบู่กลีเซอรีนแบบใสนะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ นี่ เป็นเบสสบู่จากบ้านสบู่ช่อผกานั่นเองนะคะเป็นสูตรพรีเมียมนะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะอ่อนโยนนะคะไม่รู้สึกแห้งตึงหรือคันผิวแต่อย่างใดนะคะ ส่วนประกอบในชุดนะคะอันที่สองก็เป็นน้ำผึ้งนะคะจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหรือหนึ่งขวดเล็กนี้นะคะ สีค่ะสีเอาไว้สำหรับตกแต่งสบู่นะคะสบู่น้ำผึ้งของเรานะคะก็ต้องมีสีเหลืองใช่ไหมคะเราก็ให้สีเข้าไปด้วยนะคะให้สีเหลืองไปด้วยนะคะ สีสารสกัดแตงกวานะคะ สูตรนี้ใช้ใช้สารสกัดแตงกวาสองกรัมนะคะเป็นสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวของเรานั่นเองนะคะให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ ชุ่มชื่นเนาะลดริ้วรอยด้วยนะคะ ต่อไปเป็นน้ำหอมกลิ่นเซนทาราฮันนี่นะคะจำนวนสามกรัมนะคะเราก็สามารถใส่หมดขวดนี้ได้เลยนะคะสเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์ค่ะเอาไว้ฉีดพ่นฟองสบู่นะคะฆ่าฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเนาะ ข้อที่เจ็ดนะคะแม่พิมพ์ซิลิโคนรังผึ้งนะคะจำนวนหกหลุมนะคะหลุมละจุประมาณหกสิบกรัมนะคะรูปร่างสวยงาม แปด อันสุดท้ายนะคะ ไม้พายปาดด้ามใสแบบนี้นะคะ เอาไว้คน เพียงถ้าเพื่อนๆมีชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็แค่หาภาชนะ ถ้วยแก้วนะคะ หรือบิ๊กเกอร์แบบนี้เนาะที่เอาไว้ใส่ในไมโครเวฟได้นะคะ พร้อมแล้วไปชม ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเบสสบู่กลีเซอรีนสำเร็จรูปนะคะ แบบใสนะคะจำนวน สี่ร้อย กรัมที่ให้ไปทั้งหมดในถุงนะคะนำไปใส่ถ้วยแก้วหรือว่าบิ๊กเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเวฟในไมโครเวฟจนละลายนะคะ เพื่อนๆถ้าเอาเข้าไมโครเวฟเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ เราต้องหมั่นเปิดดูเตาไมโครเวฟด้วยนะคะ ว่าเขาละลายหรือยังเนาะเราจะเอาแค่จนแค่เขาละลายก็พอนะคะ ไม่ต้องเวฟนานนะคะ เบสสบู่ของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนให้ทั่วเลยค่ะ คนให้ละลายดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ จะมาฉีดฆ่าฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ ในขณะที่เราทำสบู่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีฟองอากาศอย่างเงี้ยค่ะ ฟองสบู่ค่ะ เกิดขึ้นเราก็จะใช้สเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดเพื่อฆ่าฟองสบู่ได้เลยนะคะ ฉีดแบบนี้ค่ะ ให้โดนฟองเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในใบในใบวิธีทำนะคะ ก็บอกว่าให้เรานะคะใส่บีบน้ำผึ้งนะคะ จนหมดขวดเลยนะคะ นี่ ขวดนี้ก็จะบรรจุน้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะบีบไปเลย บีบไปด้วยแล้วก็คนไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าสีเบสสบู่เราจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นสีน้ำผึ้งธรรมชาติเลยเห็นไหมคะ แล้วก็บีบจนพอใจเลยนะคะ หมดขวดเนาะ สีสวยนะคะ ที่จริงสีธรรมชาติก็สวยเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากแต่งสีเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ มาต่อไป อุ๊ย กลิ่นหอมมากเลย ต่อไปเราจะมาหยดสีน้ำ เอ็ม พี นะคะสำหรับใส่สบู่กลีเซอรีนนะคะ หรือว่าใส่เครื่องสำอางนะคะ เราก็จะ หยดใส่นะคะ ไม่เราไม่หยดหมดนะคะ เพราะว่าให้ไปเยอะมาก เราจะหยด ทีละนิดนะคะ จนเราจะพอใจนะคะว่าสีเราเนี่ยชอบหรือยังนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่สีนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีเนี่ยสวยมากเลยใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่สีให้ดูกันนะคะ อ่า ก็หยดหยดแล้วเราก็คนไปค่ะ สีมันก็จะเข้มขึ้น เห็นไหมคะ อ่า สวยเนาะ อ่า บีบจนเรา พอใจเลยนะคะว่าสีเหลืองประมาณไหนที่เราชอบนะคะ อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะออกกล้องมันจะได้เห็นชัดเจนเนาะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะคนเบาๆนะคะ แล้วก็ลองเอามือแตะดูซิว่าร้อนอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เอามือแตะนี่รู้สึกว่าร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็จะคนไปช้าๆแบบนี้เนาะ คนไปเรื่อยๆนะคะจนอุณหภูมิของเบสสบู่ในบิ๊กเกอร์เนี่ยนะคะลดลงนะคะแล้วเราจะมา เติมสารสกัดแล้วก็น้ำหอมให้จนหมดนะคะเดี๋ยวรอสักครู่เนาะให้ รอให้เบสสบู่เย็นลงนิดนึงเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พากาโซป นะคะเราให้ไว้ตรงมุมจอด้านล่างนะคะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ แอท พากาโซป นะคะก็แอดเข้ามาได้เลยนะคะก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆสงสัยมีมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถ แอดเข้าไปถามได้หรือว่าจะสั่งซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆก็ได้นะคะ เราก็มี ไลน์นะคะ เป็นช่องทางติดต่อของเรา ไหนลองดมกลิ่น หอมหอมน้ำผึ้งมากเลยนะคะใครไม่อยากใส่น้ำหอมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบกังวลนะคะ เป็นคนที่แบบมีความกังวล เยอะแยะว่ากลัวจะแพ้นั่นแพ้นี่นะคะซึ่ง ก็ไม่ต้องใส่นะคะอะไรที่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่ว่าสำหรับในเซตนี้นะคะวัตถุดิบทั้งหมดเนาะเพื่อนๆสามารถใช้ได้นะคะไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเราเนาะถึงแม้ผิวจะบอบบางนะคะ ก็ไม่ได้มีสารอันตรายใดๆนะคะ เราก็ทำเองใช้เองเนาะ เป็นยังไงกันบ้างยังร้อนอยู่เลย นี่นะคะเห็นชัดไหมคะ สีเหลืองสวยเนาะในคลิประหว่างที่เรารอเบสสบู่เย็นลงนะคะเราจะมาทำความสะอาด แม่พิมพ์ซิลิโคนของเรานะคะโดยการใช้สเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์นะคะฉีดเลยค่ะเป็นแอลกอฮอล์เนาะแล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อไปได้เลยในหลุมเลย เนาะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง แล้วก็มาคนต่อ อย่าลืมนะคะช่องบ้านสบู่ช่อผกาของเราใน YouTube นะคะก็จะมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็สามารถเข้าไปที่ช่องของเราได้เลยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปวิธีทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งสบู่แชมพู น้ำยาล้างจานนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สบู่กลีเซอรีน สบู่น้ำมันเนาะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่สารสกัดแตงกวาลงไปนะคะ หมดขวดเลยนะคะ หยดไปด้วยคนไปด้วยเลยนะคะ สารสกัดแตงกวานะคะ ช่วยให้ผิวพรรณของเราเต่งตึงนะคะ อ่าคนไปเลย อุณหภูมิก็เย็นลงแล้วนะคะ ถ้าปล่อยให้อุณหภูมิเนี่ยเย็นจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เบสสบู่ของเราเนี่ยแข็งตัวได้เลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะคนไม่ทันนะคะ แล้วก็ให้อุ่นพอประมาณเนาะ ถ้าใครมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็ วัดอุณหภูมิได้เลย ถ้าอุณหภูมิเบสของเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะคะ หกสิบ องศา เราก็สามารถใส่พวกสารสกัดน้ำหอมได้เลยนะคะ เนาะ ต่อไป สุดท้ายนะคะ เราจะมาใส่น้ำหอมนะคะ น้ำหอมกลิ่น Centella Honey นะคะ หอมมากๆ สดชื่นนะคะ แล้วก็ใส่หมดขวดเลยนะคะ หรือหยดตามใจชอบนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่อยากใส่หมดเนาะ แล้วก็อาจจะใส่ครึ่งนึง แล้วก็ลองคนๆดู ว่ากลิ่นมันหอมโอเคหรือยังเนาะ อ่า เดี๋ยวเราใส่หมดเลยละกันนะคะ อ่า อุณหภูมิลดลงนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันนะคะ อืม ก่อนที่เราจะเทสบู่ลงโมนนะคะ เราจะมา ฉีดไล่ฟองอากาศกันอีกครั้งนะคะ ไล่ฟองสบู่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าสเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เหลือเพื่อนๆก็สามารถใช้ฉีด มือหรือว่าวัสดุ ต่างๆนะคะ ฆ่าเชื้อโรคได้เลยนะคะ พกพา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเทแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าหลังจากที่เราแกะสบู่เนี่ย เราจะต้องเก็บรักษาอย่างไรนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เทเลยนะคะ อ่า ค่อยๆเทอย่าล้นนะคะ เบสสบู่ที่เราจัดให้นะคะ จะพอดีโมนเลยเนาะ โอเค เพื่อนๆอย่าเทล้นนะคะ พอใกล้เต็มปุ๊บเราก็หยุดเลยนะ เพราะไม่งั้นมันจะล้นโมนนะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะมา ฉีดสเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะมีฟองเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ฉีดเลย เห็นไหมคะ ฉีดปุ๊บฟองหายปั๊บ แล้วก็จะทำให้สบู่ของเราเนี่ย เนียนใสด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมารอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่าสบู่ของเราเนี่ยจะเซ็ตตัวนะคะ ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องในขณะนั้นๆด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกันนะคะ ผ่านไป สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ได้สบู่กลีเซอรีนที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะออกจากโมนกันเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สบู่กลีเซอรีนสูตรน้ำผึ้งนะคะ หนักก็รับประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ วันนี้เราทำได้ทั้งหมด สูตรนี้ หก ก้อนกันเลยนะคะ ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็น่าใช้ด้วย หลังจากที่เราแกะออกจากโมนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ รีบห่อแรปห่ออาหารทันทีเลยนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเราไม่รีบห่อทันทีเนี่ยอาจจะทำให้ความชื้นในอากาศนะคะ มาเกาะที่ตัวสบู่ของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าสบู่ของเราเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยกลีเซอรีนธรรมชาตินั่นเองค่ะ กลีเซอรีนเขาก็จะดูดความชื้นในอากาศนะคะมาเกาะที่ตัวของสบู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาเราทำสบู่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะห่อทันทีนะคะ ห่อให้มิดชิดนะคะ ห่อแรปห่ออาหาร แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาใส่ซิปล็อกนะคะ เป็นสองชั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอามาใช้ก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำตามคลิปนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์กับทางบ้านสบู่ช่อผกาได้เลยนะคะ ช่องทาง ไลน์ แอด พากาโซฟค่ะ ตัวสีเขียวๆนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอด พากาโซฟค่ะ หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee Lazada หรือว่า TikTok ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องบ้านสบู่ช่อผกาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย